อีก ลวกไก่นอไล่
ต้มนอไล่
อ่า
ตอนนี้เราสิไปยามทุ่งนา ทุ่งนามี <laughs> บ่แม่นนะบ่แม่น
ทุ่งนานาสา
ทุ่งนามี ทุ่งนา บ้านนาสา นาสาลา
พอ
ฮะ
ท่านาสา
บ้านนานาสา เอาคนซูมเห็นหยัง
บ่ได้สู
ซูมแท้ซูมหวานฉันเห็นแต่หูดัง
ซูม
อัน ตัวนี้ก็แม่นบ้านนาสาจ้ะ
อ่า
นานาสา
หวยยี่ใส่หวย
สมาชิกเขาก็หลายคน ผู้นอนก็มี ไปตู้กับไป นี่นะ ข้างหลังมีจักคนสี่คน ทางกลางห้า ทางหน้าสองรวมเป็นสี่เอ็ดคน โอ้ทางทางนี้แม่นอันทางไปอัน
สนะคาม
สนะคาม
อ่า
สนะคามเนาะ
นี่เลี้ยวขวานี่
ได้
นี่นี่
อ่าฮอนหอม
เขาโรงเรียนนี่เหรอ
เข้าแล้ว ฮอนหอมเข้าไปไปนาแล้ว
อันนี้เข้าไปโรงเรียน
ไปซื่อ
เคยแล้วเคยไปเตะบอล
อันนี้
อยู่หัวล่ะ
อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ต้นไม้
ต้นไม้
เอามาเส้นเดียวเลย
ไปซื่อๆเลย
คือสิเย็นขนาดเลยมีแต่ต้นไม้แถวนี้
ลูกค้าเลย
โรงเรียน
อันนี้เป็นโรงเรียน
บสน้ำสั่ง
มส มสน้ำสัง เจ้าก็เรียนอยู่นี่หรอ
บอ ไปซื้อมาไหม
มีตั้งแต่มหนึ่งจนฮอดมเจ็ดเนาะ
แม่
มสองน้ำสัง
ทางไหน
ไปซื้อนี่
ไปได้เหรอ
ได้
ทางน้อย
น้อยหน่อยหนึ่งประมาณสามเมตร โอ้ รถขูดขีด
ๆสีรถว่ายแล้ว ดี
เออเรียกก็ดี
ใกล้เอาหวยเข้าไป
หนทาง หนทางจะหอมเข้าหอมเข้า เพราะว่าเป็นทางไปนา คอยไปเอาเนาะ
ยังไปอีก
อีกหน่อยหนึ่งไก่เติบ
ยังไก่เจอให้ฮอดหนาแม่น
มันจะได้ย่าง
<laughs>
บ่ฮอดพุ่นได้มันว่า
อ๋อเพิ่น เพิ่นก็ว่ารถเข้าไปฮอดใด
รถได้รถฮุนได <laughs> รถกระบะ
โอ้ รถนี้มันแห้งไปได้ก็รุ่นไหนมันแห้งกันอีก
บ่มีบวก
มันแห้งก่อน แต่บ่อยากให้มันขูดแหน่
มันบ่มีป้าแล้วมันจะเป็นอันนี้ไป
ฮุนไดไปเลย
เป็นสิไปเลยวะบัดนี้
อ้าทุ่งนา
ป้า
เริ่มเห็นทุ่งนาละตอนนี้
คุณคนดำนาเอ้าบ้านนี้เจอรถจักรแล้ววันนี้
อ๋อต้องจอด จอดให้รถจักรเนาะ จอดให้เพิ่นไปก่อน เจ้าจอดก่อนไหม จอดให้เพิ่นไป
เลือกไปอีกแม่มึงก็ไปอีกแม่
นี่ ทางน้อยเนาะ ได้จอดก่อน
คนกำลังดำนาทางคน
ปาโถ
เลือกเลือกเขาเหมือน
เห็นแต่กุ๊กเนาะ
ดิ นี่
เราจะเอไปดำนามัน
มันดิ
แม่น
มันที่เหม็น
ข้าพเจ้าสิไปดำนาจักบาทหนึ่งเนาะ ได้แถวหนึ่ง
ไป อีกก่อนพาเจเอไปดำนาไว้
ได้แถวหนึ่งพอดีค่ะ
เมื่อจะเอ็ดพวกไปดำนา
ต้องได้ใส่เกือบโปกกับถุงมือก่อนเนาะ
อันนี้ว่าโอ้เจแท้เป็นไทยไทยนะตอนให้คือบอกนะ
เขามาจะหูรู้อยู่ว่ารถ
โอ้ หลายคนละ อันนี้มัน กกหมักเหนียว แคมทาง
เอาแว่นขึ้นไหมเจในวงเข้ามาไหนอ่ะ
<laughs> กกหมักเหนียว เอาใส่ อืม เพิ่นต้มเพิ่นต้มหน่อซอสเหรอ
เฮียนสู้
นอไล่
ไว้ อ๋อนั่นแหละ
โอ้เพิ่นปลูกอย่างมานี่
แจ่วกะปิเนาะ
เด้
มูลค่า
ตอนนี้เป็นทางทางรถ
ผู้อัน
จาก
ผู้อันเฮามาดองอันนี้ลูกเราเจอจ้ะ
เอาฮอตนี่ตีหลุด
บ่ได้ละติ
บ่ยืนพูด
จะลงไปสำรวจก่อนไป ลงไปสำรวจหนทางก่อนไปว่าไปได้บ่ อ่าตอนนี้โชเฟอร์เฮาสิลงไปสำรวจหนทางเนาะ ว่ารถเฮาสิเข้าไปได้บ่เพราะว่ามันเป็นทางรถจักรแล้วก็เป็นทางรถ
ยังยัง
รถตอกตอก
โอ้สมันบ่เห็นเลย
<laughs> รถไปนาเนาะ แต่บ่ฮู้ว่ารถสี่ล้อนี่สิ
เห็นกันหน้ามันมืดเห็นบ่เห็น
ไหวบ่
ได้เลยติดแต่ปอม
จับมาพุ่นเลย ได้ใช่ไหม
ไปได้ ไปได้มันมันบ่แม่นขี้ตมมันเป็นดินนะ
เป็นดินหมดเลย
ลุงวิ่งเนี่ย
ใส่เลย
เบะ
บ่ใส่ก็ได้
ปาเบะ
บ่ได้ขาว
ติดโฟวินไปเลย
บ่ได้บืดพุ่นน่ะ ขี้ดินแข็ง
เงาะหน้าแห้ง
แห้งแรงขนาด
น้ำน้ำแห้งตอนนี้ น้ำเพราะว่าแดดหลาย
แม่ว่าน้ำหนาน้ำปลา
ฝนตก หน้าอยู่ซื่อหน้ากันฝนตกอยู่ปีนี้แต่ตกบ่หลาย มันเลยเฮ็ดให้ทุ่งนา น้ำแห้ง
อืมเห็นว่าอ่าวซีมือสิไปพุ่น
ไปพุ่นก็ได้
มันก็มันพุ่ม อืม
เออ
เด้จอดไปห่มทางกำซ้ายพี่เด็ด
ดูแล้ว
ยันมึงพุ่มทางนั้น
เท่ายังค่ะ อ่า
ย่างพอดกันนั่งอยู่รถ
มาฮอดแล้ว
เด้ก็ไปนี่แม่ย่าง
เอา
โอ้ห่มเลยเนาะ
ลอง
ไป
ว่า
พอแล้ว
อันนี้ก็เป็นเครื่อง
นี่คือ
ที่เรามานาวันนี้ นี่ก็เป็น เด็กน้อยลูกหลาน
เอาเกือบให้น้องแม่
กลางนา
ให้แม่เด็ดไปไปเบิ่งตูเลย
ไป
เอาลง
โยน้ำ
โอ้ยโยย
เริ่มได้สั่น
ไปเอาเครื่องเอาเครื่อง
บ่อน้ำลงไปสิเขาไทยเพื่อ
เอาไปได้นำเอาไปตุกหนึ่ง
เอาเกือบกว่า
สองตุกก็ได้
มา
บอกมันจับไข่
มา
เอา
เอาเด็กน้อยเด็กน้อยมาเอาเครื่องแบกเครื่อง
อ๋อ ออกมาจากรถ ออกมาจากรถมากันหลายคน
เรียกเองหน่อย
สบายดีเอา
อันครับ
สบายดี
เครื่องอยู่คนลูก
นี่ก็เป็นแมว
มาแม่
เอ่อเจ้าของเจ้าของนาเนาะอันนี้
ก็ละ
ตู้ไปเองแข็งแรงแล้ว
นี่มาฮอดนา
ยามทาง
นอนี่เอาเอานอมาให้กินนี่
นอไล่
นอไล่
ต้มนอไล่
อ่า คักสุดไป <laughs> เนี่ยนอ กินนออยู่นา อีก ลวกไก่อยู่ตอนนี้ ไก่ลาดได้เอาเนาะ
อืมไก่หลอดเด้
ตอนมันลวกไก่นะครับ อู้สองตัวนี่ สองตัวเลย ปลาเมารถ <laughs> ไปคอนไปลกใกล้ไหมไปลกใกล้ไหม
จับตัวนี้
ไปเฮ็ดซอยไป ไปไปส่งนำมาเอาไหมส่ง
ไปแล้วอะ
ไป
อืม
จังโมงไปไป
ห้าโมงไป
สามโมง
ห้าโมงไปโอ้ยอ้ามฮอดแต่โดน มันอยู่นี่ก็คงโดน
อยู่อยู่เหือนโอ้มันฮ้อน
อืม
โอ้เป็นลิ้นเอาอาวอยู่หนาววะ
แต่เมือนก็ คาเป็ดมื้อนั้น
ตึกตกไม่ใหญ่บ่อยากกิน
อ้าว ไปคอนเอาไปไปลกไป
มันหามันเย็นนั่นเหรอครับ
มันมอง
ปิ้ง
One hour later.